เรากำลังเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางนาตราดนะครับ แล้วก็ ขึ้นสะพานคลองชวดลาดข้าว และที่ดินเราก็อยู่ตรงคอสะพานเลยนะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่ดินนี่นะครับ อยู่ก่อนถึงทางขึ้น บูรพาวิถี อันนี้ตำแหน่งที่ดินนะครับ ลงสะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ สาม ตารางวาครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านนอกกันนะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศด้านนอก หันหน้าขึ้นสู่ บูรพาวิถี นะครับ ตำแหน่งที่ดิน ด้านซ้ายมือเรานะครับ จะเป็นเชียงกงนี่นะฮะ เดี๋ยวนะครับ เราจะให้ดูป้ายเชียงกงสีแดงนี่นะครับ อ่า อันนี้คือเชียงกง บางนากมสิบสองนะครับ นี่คือที่ดินของเราทั้งหมดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ไร่ สาม ตารางวา เป็นเอกสารโฉนดพร้อมโอนนะครับ อ่า นี่นะครับ นะฮะ แล้วก็ เลี้ยว เลี้ยวซ้ายออกมาเสร็จแล้วก็ขวามือก็ขึ้นบูรพาวิถีเลยนะครับ นี่นะฮะ ดูป้าย แล้วก็ข้างหน้านี้ก็คือ เชียงกงนะครับ ซ้ายมือเรา นี่นะครับ ซ้ายมือคือเชียงกง เชียงกงครับแต่ โอเค